What App สวัสดี ต้องยอมรับว่ากล้องวงจรปิดเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ ซึ่งสามารถช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยทั้งในชีวิตและทรัพย์สิน คอยเป็นหูเป็นตาเก็บบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆ ไว้เป็นหลักฐานเมื่อยามเกิดเหตุร้าย ปัจจุบันได้รับการพัฒนาไปอย่างมาก มีให้เลือกใช้งานกันหลายรูปแบบหลายชนิด ที่นิยมใช้งานกันก็เป็นชนิดที่เรียกว่า IP Camera หรือกล้องวงจรปิดที่ทำงานผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่สามารถมอนิเตอร์และควบคุมการทำงานต่างๆ ได้จากทั่วโลกนั่นเอง วันนี้เรามีแอปพลิเคชันดีๆ มาแนะนำกัน เป็นแอปพลิเคชันที่จะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนเก่าของเราให้กลายเป็นกล้องวงจรปิด IP Camera ที่สามารถมอนิเตอร์และควบคุมการทำงานต่างๆ ได้จากที่ใดก็ได้ทั่วทุกมุมโลก เพียงแค่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลย ชิ้นแรกก็คือสมาร์ทโฟนที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือตัวจับยึดโทรศัพท์มือถือ ชิ้นนี้ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่ ต่อมาก็เป็นขาตั้งกล้องสำหรับท่านใดจะใช้งานแบบตั้งโต๊ะนะฮะ ส่วนท่านใดจะติดยึดกับฝ้าเพดานหรือฝาผนัง ก็ต้องชิ้นนี้เลยเป็นขายึดกล้องวงจรปิด ชิ้นนี้สามารถหาได้ตามร้านจำหน่ายอุปกรณ์ กล้องวิดีโอวงจรปิดนั่นเอง เดี๋ยวจะลองประกอบให้ดูนะครับเมื่อประกอบเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปร่างออกมาในลักษณะนี้นะฮะ เราก็ใช้น็อตที่ให้มาไปยึดติดกับฝ้าเพดานหรือจุดต่างๆที่เราเตรียมไว้ได้เลย ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันเลย แอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า Unfred ชื่อภาษาไทยว่าแอปพลิเคชันวงจรปิด Android นั่นเอง ค้นหาคำว่า Unfred ได้เลย สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวสีเหลืองๆนะฮะ จากนั้นก็ทำการติดตั้งเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันครับ ก็จะเข้าสู่หน้าตาแอปพลิเคชัน หน้าตาต้อนรับของตัวแอปพลิเคชันนะฮะ ก็จะบอกว่าเป็นการประยุกต์ใช้งานกล้องจากสมาร์ทโฟน เราต้องมีอุปกรณ์ สอง ชิ้น พร้อมกับบัญชี Gmail หนึ่ง บัญชี และตัวแอปพลิเคชันสามารถทำงานในฟังก์ชันตรวจจับการเคลื่อนไหวได้ด้วย เมื่อเปิดเข้ามาตัวแอปจะให้เลือกว่าสมาร์ทโฟนที่เราติดตั้งเนี่ยจะเป็นตัวกล้องหรือตัวใช้ในการชมสำหรับเครื่องนี้ผมจะเลือกเป็นตัวผู้ชมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail ก็จะเข้าสู่หน้าจอการทำงานของตัวแอปพลิเคชัน ซึ่งจะแสดงชื่อของโทรศัพท์เครื่องที่เรากำหนดให้เป็นตัวกล้องนั่นเอง ในที่นี้ยังออฟไลน์อยู่นะครับสำหรับเวอร์ชันฟรี ตัวแอปพลิเคชันจะแสดงไปพร้อมกับ ad โฆษณานะครับ หากท่านใดต้องการที่จะไม่ให้แสดง ad โฆษณาและได้ฟังก์ชันเต็ม อาจจะต้องซื้อในเวอร์ชัน full version นะฮะ ต่อมาเราก็มาติดตั้งแอปพลิเคชันตัวเดียวกันในเครื่องที่กำหนดให้เป็นกล้องกัน เป็นแอปพลิเคชันตัวเดียวกันเลยนะครับ เมื่อติดตั้งตัวแอปพลิเคชันก็จะแจ้งขออนุญาตการเปิดฟังก์ชันการทำงานต่างๆในโทรศัพท์มือถือของเรา รอติดตั้งแป๊บหนึ่ง เมื่อติดตั้งเสร็จก็เปิดเข้าไปครับ หน้าตาแอปพลิเคชันต่างๆ ก็จะเหมือนกันกับขั้นตอนการติดตั้งในส่วนของผู้ชมนะครับดำเนินการจนมาถึงขั้นตอนการเลือกว่าจะให้มือถือเครื่องนี้เป็นอะไร เมื่อสักครู่นี้เราเลือกเป็นผู้ชมไปแล้วนะฮะ ส่วนตัวเล็กนี้จะให้เป็นกล้อง และทำการถัดไป หลังจากนั้นตัวแอปพลิเคชันจะให้ล็อกอินด้วยบัญชี Gmail บัญชีเดียวกันกับที่ติดตั้งในตัวที่เป็นผู้ชม หรือตัวควบคุมนั่นเอง นอกจากนี้เรายังสามารถเปิดปิดฟังก์ชันการตรวจจับการเคลื่อนไหวจากกล้อง ด้วยการสัมผัสปุ่มบนหน้าจอ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับ อย่ากดปุ่ม back หรือปุ่ม home เพราะจะเป็นการปิดโปรแกรมให้กดที่ปุ่มกุญแจแทน ตัวฟังก์ชันก็จะทำการเข้า Safe Mode และโหมดฟังก์ชันนี้สามารถตั้งรหัสผ่านได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีใครมาปิดกล้องวงจรปิดของเรา เรามาทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชันกันดีกว่า เมื่อเปิดเข้าไปในแอปเราก็จะเจอกับกล้องของเราออนไลน์อยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพื้นที่แสดง ad โฆษณาในเวอร์ชันฟรีนะครับ ส่วนท่านใดจะใช้งานแบบ Full Version ไม่มี ad แล้วก็ได้ฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติม ก็จำเป็นจะต้องเป็นเวอร์ชัน Full นะครับ ซึ่งจะได้พื้นที่ Storage เก็บไฟล์วิดีโอได้นานกว่าเวอร์ชันฟรี เวอร์ชันฟรีนี้เราจะมีพื้นที่ให้เก็บไว้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ แล้วไฟล์วิดีโอจะโดนลบไปเอง เวอร์ชัน Full เนี่ยก็จะได้พื้นที่เก็บได้นานขึ้น อีกฟังก์ชันหนึ่งที่ค่อนข้างจะชอบมากก็คือ ตัวควบคุมสามารถส่งสัญญาณเสียงไปยังกล้องวงจรปิดได้ ในกรณีที่เกิดเราตรวจพบการเคลื่อนไหวหรือมีบุคคลต้องสงสัยบุกรุกเข้ามา เราสามารถส่งเสียงเตือนไปยังกล้องได้นั่นเอง นอกจากนี้เราสามารถทำการหมุนปรับเปลี่ยนมุมของกล้องได้ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นกล้องหน้าและกล้องหลัง และที่เด็ดค่อนข้างจะเด็ดก็คือฟังก์ชันการทำงานในที่มืด เราสามารถเปิดปิดไฟ แอล อี ดี หน้ากล้องได้นั่นเอง และยังมีฟังก์ชันการทำงานในโหมดกลางคืนหรือ Night Mode โดยกดที่รูปพระจันทร์ ส่วนฟังก์ชันการทำงานในโหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของตัวสมาร์ทโฟนที่นำมาใช้เป็นกล้องนะครับ ยิ่งคุณภาพสูงภาพที่ได้ก็จะดีขึ้นนะฮะ เรามาทดสอบการ เคลื่อนไหวดีกว่า เมื่อมีการเคลื่อนไหว ตัวกล้องก็จะส่งสัญญาณเตือนมายัง สมาร์ทโฟนที่เป็นตัวผู้ชม เราสามารถกดเข้าไปดูได้ ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ เมื่อสักครู่นี้มีการเคลื่อนไหวนะส่งมานะครับ ตัวกล้องก็จะเตือนแบบ Real time และก็บันทึกวิดีโอไว้ได้ หรือเราจะสั่งบันทึกภาพวิดีโอจากตัวมอนิเตอร์ก็ทำได้เช่นกัน ไฟล์วิดีโอก็จะถูกเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ เราไม่ต้องกลัวว่าตัวขโมยจะขโมยตัวกล้องไปแล้วจะไม่มีหลักฐานนะครับ ไฟล์นี้จะถูกเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ เวอร์ชันฟรีจะเก็บไว้ เจ็ด วัน ส่วนเวอร์ชัน full ก็อาจจะเก็บได้มากกว่านะครับ รายละเอียดนี้ลองเข้าไปดูกัน อย่างไรก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่ ในแอปพลิเคชันต่อไป สวัสดีครับ